ไยเอียนชีวิต์มันจังอื่นใดขวานาที่การงานมันจังดีอยู่นุ๊โเบิร์ตผู้แห่งไวเอ็ยนเอ๊ะหวะเฮ้ยตัวหน่อยนะตัวหน่อยนะน่าที่การงานที่ไหนโลบัส หันฝืนเลยเห็นแล้วนั่นแหละปล่อยหอยซื้อหอยมาปลอนะา่อยเนาะหายเป็นลมปล่อยปล่อยหอยปังกำ <c oughs> นายบ้านนายบ้านมรรทัพม,มึงมปวดต้นไปหอยอันนี้มันฟูอยู่นะหน้าหอยนี่นะออกวดมาดอกไป,ปไปหนอ่อคนนะ่ะ เหมือนแรงเหมือนแรงเข้ามาเยอะเอวดแล้วหอยหอยเก็บเนี่ยเก็บนวนไปเลยแบบน่ะฮะเนี่ยแถวขอป่ะน่ะหอยอันนี้มันฟูหอยนี่นะเออขักเลยนะ มันวจมได้แกงออกไปนอกอ้าคันคนบอลเนาะปีนาเนนะี่ยเต็มเลยปีนาเนนะี่ย